คู่ที่สองมาแล้วนะครับในด้านของฟุตบอลยูโรค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ผมเมธานะครับก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์กับฟุตบอลยูโรคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางปีศาจแดงแห่งยุโรปก็คือทางทีมชาติเบลเยียมนะครับก็จะเจอทางทีมจอมแกร่งก็คือทางทีมชาติสโลวาเกียนะครับในด้านของคู่แรกนะครับผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ให้แล้วครับท่านสามารถดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีนะครับช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธาขอฝากไว้นะครับอ่ะเรามาเข้าสู่ด้านของฟุตบอลนะครับคู่ที่สองนะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างในด้านของทางนะครับทีมชาติเบลเยียมนะครับฉายาปีศาจแดงแห่งยุโรปนะครับก็ได้เจอกับทางนะครับทีมแกร่งครับอย่างสโลวาเกียนะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟนะครับในช่วงเวลาครับห้าทุ่มตรงของบ้านเรานะครับสนามการแข่งขันก็แข่งสนามเป็นกลางครับสนามแฟรงก์เฟิร์ตอารีนานะครับของสโมสรไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตที่ประเทศเยอรมันนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับในด้านของทางนะครับเบลเยียมนั้นครับก็มีทางโดเมนิโก้ครับเดเดสโก้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนในด้านของทางครับสโลวาเกียนั้นนะครับก็มีทางฟานเชสโก้ครับคัสโซนาคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานนะครับของทางครับเบลเยียมห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับมีชนะสามเสมอไปสองล่าสุดก็เป็นฝ่ายถล่มชนะทางลักเซมเบิร์กมา สามศูนย์ นะครับส่วนทางนะครับสโลวาเกียครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายถล่มทางมังกรแดงเวลมาที่สกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางเบลเยียมเป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นนะครับสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจาะลึกนะครับในด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้แผนกลยุทธ์แผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางครับเบลเยียมในด้านของวันนี้นะครับแน่นอนครับ line up นักเตะครับที่เปิดออกมานะครับจะเป็นในด้านของระบบครับ สี่ สาม สาม นะครับในด้านของวันนี้นะครับผู้รักษาประตูครับจะเป็นทางเจ้าโคแอนนะครับกาเดสยืนเฝ้าเสาครับให้ทางเบลเยียมนะครับสี่ประการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าอักเซลวิสเซลนะครับกับทางเจ้าแม็กซิสนะครับเดคูเปอร์จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าวาวผาดครับวิงแบ็กฝั่งขวานะครับจะเป็นทางเจ้าทีโมธีกัสตันเย่นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางทีมชาติเบลเยียมวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางนะครับจะวางทางเจ้าอามาดูครับโอนาน่ากับทางเจ้าโอแรงนะครับมองการ่านะครับและทางเจ้าเชรามี่นะครับดัวกูลครับและอีกหนึ่งนักเตะนะครับรับบทบาทเป็นในด้านของทางกองหน้าตัวต่ำก็คือทางเควินเดอบรอยครับกองหน้าตัวต่ำตัวที่สองก็เป็นทางเจ้าเรอันโดทอสซาและวันนี้หน้าเป้าครับแน่นอนไม่ใช่ใครอื่นไกล ก็คือทางโรเมโล ลูกากูนะครับกับไปด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับของทางทีมชาติเบลเยียมที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมครับของทางนะครับคู่แข่งกันบ้างก็คือทางสโลวาเกียนะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางฟรานเชสโกครับคาสโซนาเฮดโค้ชของทางสโลวาเกียนั้นวันนี้นะครับแข่งนัดแรกเน้นปลอดภัยไว้ก่อนวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับวันนี้นะครับเป็นในด้านของ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้ามาตินดูลอสกายืนเฝ้าเสาให้ทางทีมชาติสโลวาเกียนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าปีเตอร์ครับเปคาริตนะครับกับทางเจ้าเดนิสนะครับวัสโลนะครับจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ามิลานซาคิเนียครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าดาวิดฮานโก้นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางทีมชาติสโลวาเกียวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้ายูรายครับคุสกาครับกับทางเจ้าสตานิสราฟนะครับโอบอสกาครับและอีกหนึ่งนักเตะนะครับก็คือทางอังเดดูน่าครับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมเป็นทางเจ้าโทมัสครับลุสคอปนะครับวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าโรเบิร์ตนะครับโยเซฟนิสนะครับและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้ารูคัสนะครับฮาลาลินนะครับก็เป็นรายชื่อครับทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ของทางทีมชาติสโลวาเกียนะครับฟุตบอลคู่นี้ในสโลวาเกียครับนักเตะนี่ภายในทีมนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อและคุ้นหูมากๆนะครับค้าแข่งอยู่ในทวีปยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับบุนเดสลีกาเกาโซโซลีอารวมถึงด้านของลาลิก้าของประเทศสเปนครับประเภทเที่ยวลากดินครับสำหรับทางสโลวาเกียชุดนี้นะครับผสมผสานครับนักเตะจอมเขาเต็มทีมนะครับส่วนทางเบลเยียมนะครับเป็นนักเตะนะครับผสมผสานครับเบอร์ใหม่ครับและเบอร์เก่าผสมผสานกันเข้าไปนะครับในด้านของวันนี้ก็มีทางโรเบลูลูกากูนะครับเป็นดาวยิงนะครับชูโรงให้ทางเบลเยียมวันนี้เปิดมาราคาแพงเกินไปนะครับสำหรับทางเบลเยียมนะครับเพราะว่าในของทางนะครับคู่ต่อสู้สโลวาเกียนั้นสิบนัดหลังสุดนี่แพ้ไปเพียงแค่สามเท่านั้นครับผลงานถือว่าดีนะครับฟุตบอลคู่นี้เปิดมาแพงเกินไปแบบนี้วันนี้ให้ลองครับที่ทางทีมชาติสโลวาเกียนะครับสายรองประคองเกมทางทีมชาติสโลวาเกียนะครับอ่ะวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ช่วงที่สองเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ